สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆนะครับ ที่ลูกค้านำ Toyota Fortuner legender นะครับ มาติดเป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันนะครับของ ASWF นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Excel นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปของ ASWF เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าการมองออกเป็นยังไงกันบ้างครับเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลาย ๆ คนนะครับ บานหน้านะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะสังเกตได้ว่ามองเห็นข้างในได้ยากมาก ๆ นะครับ หรือแทบจะไม่เห็นข้างในได้เลยนะครับ เวลาอยู่บนท้องถนนก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนบานข้างนะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเนียนไปกับตัวสีของกระจกสีดำของรถเลยนะครับ เนี่ยครับเนียนไปแล้วทำให้รถนะครับ ดูกลมกลืนและสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนรอยขาวๆพวกนี้นะครับ ฟิล์มเพิ่งติดเสร็จนะครับ ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งจะหายไปนะครับ นี่ครับ สร้างความเป็นส่วนตัวนะ บางทีเราไม่อยากให้ใครเห็นเรานะครับ จากข้างนอกนะครับ ก็เหมาะมากๆครับตัวนี้นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ Excel ตัวท็อป IRP สิบห้า นะครับ บานหลังก็เช่นกันครับ ติดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยมากๆครับ เก็บงานประมาณนี้ มาแล้วดูฝั่งที่ไม่มีแดดกันบ้างนะครับ จะสังเกตนะครับว่าเวลาเรามองใกล้ๆนะครับ เขาจะเกิดการปรับแสงนะครับ สามารถมองเห็นข้างในได้ลางๆนะครับ แต่เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันนะครับ ว่าจะมองออกเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ข้างหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในรถนะครับ ผมจะขึ้นแถวสองนะครับ เพื่อจะทำให้เห็นได้รอบคันนะครับปึ๊บนะครับ ขึ้นแถวสองแล้ว โอเคครับ นี่ครับ บานหน้านะครับ ที่เมื่อกี้มองเข้าไม่ได้เลยนะครับ มองออกนี่สบายตามากๆครับ บานข้างนะครับ เนี่ยมันใสมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับตัวฟิล์มปกติหรือฟิล์มดำทั่วไปนะครับ ส่วนเรื่องความร้อนนะครับ สามารถเข้ามา test ได้เลย เรามีตัวทดสอบนะครับ เพื่อทำให้ลูกค้ามั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่ากันความร้อนได้ดีนะครับ บานหลังนะครับ ผมมองว่าถ้าติดประมาณนี้ดีครับ ดีมากๆครับ แล้วก็ใสนะครับ เหมาะกับการใช้งานในทุกสภาพอากาศนะครับ เนี่ยครับโหผมมองว่ามันเนี่ยตอบโจทย์กับลูกค้าในหลาย ๆ จุดนะครับ ซึ่งกันความร้อนดีนะครับ มองออกสบายตานะครับ แต่จะสังเกตได้ว่านะครับ ฟิล์มเขาจะมีความออกสีชานิดนึงนะครับทำให้เวลาเราเจอแดดแรงๆ หรือบางทีเอ่อพระอาทิตย์นะครับ อยู่ตรงหน้านะครับ เข้าตาเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันทำให้เราไม่แสบตานะครับ มันจะแตะตัดแสงนะครับ ออกนะครับ พวกแสงเหมือนคล้ายๆตัวของแว่นกันแดดนะครับ ถ้าใครสนใจฟิล์มตัวนี้เดี๋ยวผมทิ้งสเปคไว้ข้างล่างนะครับ แต่ผมแนะนำไว้ก่อนนะครับว่าสเปคที่มาจากอเมริกากับสเปคที่เราเขียนขึ้นมันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ แนะนำว่าถ้าใครเจอ T-cer ที่มันเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ให้ ให้คิดได้เลยว่าส่วนใหญ่จะเป็นฟิล์มที่ไม่ได้ค่าตามมาตรฐานนะครับ แนะนำแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้า เบื้องต้นเราก็ลองดูว่าตามวิจารณญาณของเรานะครับ ว่าถ้าฟิล์ม ประมาณนี้กันความร้อนได้เท่านี้นะครับ มัน มันสมเหตุสมผลกันไหมนะครับ แนะนำแบบนี้นะครับ เอ่อขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมากนะครับ ขอบคุณครับ